สติความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย เจริญ เจริญไว้ที่ร่างกายนั้น ทรงไว้ที่ร่างกายนั้น รักษาไว้ที่ร่างกายนั้นตลอดกาลเวลาให้ได้ กำหนดใส่ใจของเราอยู่อย่างนั้น อย่าได้ประมาทเลินเล่อขาดสติสัมปชัญญะนั้น อย่าได้ประมาทเลินเล่อ ขาดสติความรู้สึกตัวอยู่ที่ร่างกายตลอดเวลาของเรานั้น เมื่อเรามีการเจริญ ซึ่งสติความรู้สึกตัวทั่วร่างกายตลอดเวลาได้ มันก็จะนำไปสู่การ รู้สึกถึงตัว ธรรมชาติจิตดั้งเดิมแท้จริงของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ปราศจากรูปร่างกายและความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆอย่างสิ้นเชิงนั้น จงเข้าไปสู่สิ่งสิ่งนั้น ด้วยสติปัญญาเฉพาะหน้า ซึ่งรู้เท่าทันสัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆอยู่เสมอ จงเข้าไปสู่สิ่งสิ่งนั้น ด้วยสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อันเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้น สติปัญญาเฉพาะหน้าซึ่งความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆก็ดี สติสัมปชัญญะ ความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายของตน สองสภาวะนั้นเราต้อง อาศัยกันไปอยู่อย่างนั้น จงบากบั่นตั้งใจมั่น กระทำให้มากเจริญให้มากของเรา ในชีวิตนี้นั้น เราจะลืมธรรมะไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม อยู่เป็นประจำทุกวัน ศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม ต้องคู่ขนานกันไป ศึกษาธรรมคำสอนอย่างหนึ่ง ต้องมีการได้ยินได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วย แล้วก็มีการเจริญธรรมปฏิบัติธรรมของเราไปด้วย เรียกว่าศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมคู่ขนานกันไป เพราะว่าถ้าหากว่า ดวงใจดวงใด ชีวิตใด ดวงใจใดก็ตาม หากไม่มีธรรมะ ไม่มีการศึกษาธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรมเสียแล้ว ชีวิตนั้นดวงใจนั้น ย่อมจะประสบกับความทุกข์ตมอยู่ในใจอยู่ร่ำไป ไม่อาจพ้นทุกข์ได้ ส่วนชีวิตใดจิตใจใด ไม่ลืมธรรมะ ไม่ลืมศึกษาธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรม อยู่เป็นประจำทุกๆวัน ชีวิตนั้นจะพ้นทุกข์ได้ จะดับความเศร้าโศกเสียใจความทุกข์ใจต่างๆนานาได้การส่องสมกำลังธรรม เจริญธรรมปฏิบัติธรรมไว้ล่วงหน้าเสมอ ก่อนที่ความทุกข์ใจมันจะเกิดขึ้นในอนาคตการข้างหน้านั้น ก่อนที่เหตุแห่งความทุกข์จะเกิดขึ้นในอนาคตการข้างหน้านั้น ในปัจจุบันภพปัจจุบันชาตินี้ ต้องมีการเจริญธรรมปฏิบัติธรรม ส่องสมกำลังธรรมไว้เตรียมพร้อมไว้เสมอ ถ้าเรารู้จักเจริญธรรมปฏิบัติธรรม ส่องสมกำลังธรรม กำลังแห่งศรัทธากำลังแห่งความเพียรพยายาม กำลังแห่งสติกำลังแห่งสมาธิ กำลังแห่งปัญญา อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมของเรา ภาคเพียรพยายามหมั่นเจริญให้มากกระทำให้มาก นี่คือการซ่องสุมกำลังพลังธรรมเอาไว้ เตรียมกำลังธรรมะไว้ล่วงหน้าเสมอ ก่อนที่ความทุกข์ตมเหตุให้เกิดความทุกข์ตมจะเกิดขึ้นในอนาคตการข้างหน้านั้น ในวันพรุ่งนี้ลืนนี้ หรือวันไหนๆในอนาคต ความทุกข์ตม กิเลสเหตุให้เกิดความทุกข์ตมมันก็พร้อมที่ที่จะเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าหากเรามีความประมาท ตราบใดที่ดวงใจนี้ยังไม่หลุดพ้นไปจาก กิเลสอาสวะอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิง ความทุกข์ตมกิเลสเหตุให้เกิดทุกข์ตม มันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้น ในการใดการหนึ่งในอนาคตเบื้องหน้านั้นแน่นอน แต่ถ้าชีวิตใดคนใด ใจใด ไม่รู้จักศึกษาธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรม ไม่รู้จักซ่องสุมกำลังพลังธรรมเอาไว้เตรียมพร้อมไว้ เมื่อความทุกข์ใจเกิดขึ้นกิเลส เหตุให้เกิดทุกข์ใจเกิดขึ้น คนนั้นก็ต้อง มีจิตใจที่ มัวหมอง มีจิตใจที่ทุกข์ตมเป็นอย่างยิ่งแน่นอน ฉะนั้นในปัจจุบันจิตปัจจุบันภพ ปัจจุบันกาย สติรู้กายสติรู้ใจ สัมปชัญญะรู้กายตลอดเวลา สัมปชัญญะ รู้อยู่ที่ดวงใจดั้งเดิมแท้อยู่เสมอ เป็นไปเพื่อสลายปล่อยวาง สัญญาส่วนอดีตออกไป สัญญาความทรงจำในสิ่งต่างๆ กำหนดรู้ สลายปล่อยวางออกไปเสมอให้ได้ ทรงสติความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายไว้อยู่อย่างนั้น มีสติปัญญาเฉพาะหน้า รู้เท่าทันความคิดนึกปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆในอนาคตนั้น ซึ่งความคิดนึก มันชอบคิดนึกถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คิดถึงอดีตก็ได้ คิดถึงอนาคตก็ได้ คิดถึงสิ่งต่างๆที่อยู่นอกกายนอกใจนี้ก็ได้ จงเป็นผู้มีสติปัญญารู้เท่าทันความคิดนึกปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆออกไปอยู่เสมอ หากยังปล่อยวางไม่ได้ก็กำหนดรู้ รู้เท่าทัน กำหนดรู้รู้เท่าทันประการหนึ่ง กำหนดรู้วางเฉยประการหนึ่ง กำหนดรู้พิจารณาประการหนึ่ง ก็ต้องทำอยู่อย่างนั้น เจริญสติและปัญญาอยู่อย่างนั้น เจริญให้มากก็ทำให้มากของเรา และเราก็จะปล่อยวาง ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆได้ เมื่อปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆออกไปได้ ก็จงเป็นผู้ที่ทรงสติสัมปชัญญะ รับรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายล้วนๆเป็นหลักเข้าไว้ ตั้งใจกำหนดของเราอยู่อย่างนั้น เราต้องมีการศึกษาธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรม อยู่เป็นประจำทุกๆวันของเราเช่นนี้ และชีวิตของเราก็ เป็นมงคลชีวิตอยู่ทุกๆวันได้ จะขาดธรรมะไม่ได้ชีวิตนี้ จะขาดการศึกษาธรรมฟังธรรมปฏิบัติธรรมเจริญธรรมไม่ได้เลย เราจะลืมธรรมะไม่ได้เลยอ่ะ ลืมคำสอนก็ไม่ได้ ลืมเจริญสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม ลืมเจริญธรรมปฏิบัติธรรมเช่นนั้นไม่ได้เลย หากเรา หันหลังให้กับธรรมะเสียแล้ว หันหลังให้กับการเจริญธรรมปฏิบัติธรรมเสียแล้ว ชีวิตของเรานั้น ชีวิตจิตใจนั้น ก็ต้องตกไปสู่โลกที่ชั่วเท่านั้น โลกแห่งความมัวหมองความทุกข์ตมอยู่ในใจไม่มีจบไม่มีสิ้น และเมื่อไหร่เราจะพ้นทุกข์ได้ เวลาโลกธรรมทั้งแปดมาแผดเผาเนี่ย หากเราไม่มีธรรมะเตรียมพร้อมไว้ ไม่รู้จักซ่องสุมกำลังพลังธรรม เตรียมพร้อมไว้ในใจอยู่เสมอเช่นนั้น เวลาโลกธรรมมากระทบกระทั่ง จิตใจย่อมหวั่นไหวและเป็นทุกข์ใจนั่นแหละ โลกธรรม มีสรรเสริญ มีนินทาเป็นของคู่กันมีสุขมีทุกข์เป็นของคู่กัน มีลาภ ก็ต้องมีเสื่อมลาภเป็นของคู่กันนะ มียศก็เสื่อมยศ เหล่านี้เป็นต้นเรียกว่าโลกธรรม คนที่ไม่มีการ ศึกษาธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรม ไว้ในใจอยู่เสมอ เวลาโลกธรรมเหล่านี้มากระทบกระทั่ง ย่อมจะมีดวงจิตที่หวั่นไหว เป็นทุกข์ใจทั้งนั้น ฉะนั้นเราจะต้องไม่ยอมปล่อยตัวปล่อยใจของเราให้เป็นเช่นนั้น บากบั่นตั้งใจมั่นกำหนดภาวนาของเราเรื่อยไป ใครเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามทีเถอะ ใครเขาจะคลายความเพียร เขาไม่ยอมปฏิบัติธรรม เขาเสื่อมไปก็เรื่องของเขา แต่เราเป็นพระเณรเถรชีที่อยู่ในวัดเป็นประจำ เราจะต้อง ฟังธรรมศึกษาธรรม เจริญธรรมอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ไม่ลืมธรรมะของเรา ไม่มีเข้าพรรษาออกพรรษาทั้งนั้น ศึกษาธรรมฟังธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรมของเราทุกๆวัน อันนี้เป็นการดีที่สุด นี่คือการดำรงตน อยู่ด้วยความไม่ประมาทนั่นเอง ตั้งใจกำหนดภาวนาของเราเรื่อยไป สติความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายเป็นอย่างน้อยก็ต้องรู้จัก ขณะเดียวกันก็กำหนดรู้สภาวะธรรมต่างๆในร่างกายในจิตใจ หรือความยึดมั่น ความเคลิบเคลิ้มมันมีมากมันมีเยอะ จิตใจเรามีความอาลัยอาวรณ์ผูกพัน ห่วงหาอาทร ถึงคนนั้นคนนี้ ถ้าหากว่าเราปลงวางมันไม่ค่อยจะตก เราก็คิดพิจารณา รู้จักฉลาดคิดเรื่องความแก่ความเจ็บความตาย ฉลาดคิดเอาความแก่ความเจ็บความตายมาอบรม มาสั่งสอนจิตใจ รู้จักฉลาดคิดซะบ้าง ฉลาดเอาความแก่เจ็บตายนั่นแหละมาคิดสอนใจ ว่าเราหนีไม่พ้นหรอกความแก่ความเจ็บความตายอ่ะ ถ้าหากความตายมาถึง เราก็ต้องลาจากทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ไป ลาจาก คนนั้นคนนี้คนนู้น เราต้องลาจากเขาไปหมด ลาจากหมู่มิตรญาติมิตรเพื่อนฝูง ลาจากบุตรภรรยาสามี ทรัพย์สมบัติเงินทอง เราต้องลาจากเขาไปทั้งนั้นน่ะ เราจะเอาเขา เอาใครๆไปด้วยไม่ได้เลย ฉะนั้นเราต้องเป็นห่วงจิตใจของเรา ตั้งใจกำหนดภาวนาของเรา อย่าลืมสติสัมปชัญญะ อยู่กับกายตลอดเวลานั่น สติความรู้สึกตัวทั่วพร้อม กำหนดสติความรู้สึกตัวอยู่อย่างนั้น ประมาทเลินเล่อขาดสติความรู้สึกตัวไม่ได้ นั่นก็คือการ อย่าลืมธรรมะ เวลาประสบกับโลกธรรมมากระทบกระทั่ง ลืมธรรมะเสียแล้วก็ต้อง มีแต่ความทุกข์ใจครอบงำดวงใจเท่านั้น แต่ตรงกันข้าม บุคคลใด เกิดโลกธรรมมากระทบกระทั่ง แล้วเราไม่ลืมธรรมะ เราก็จะใช้ธรรมะ แก้ปัญหาเรื่องความทุกข์ใจเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ใจต่างๆนานา ในดวงใจนี้ได้ รู้จักใช้ธรรมะ แก้ไขปัญหาเรื่องความทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรียกว่าใช้ธรรมะเป็น จากคำสอนให้กลายมาเป็นการกระทำให้กลายมาเป็นการกำหนดรู้ วางเฉยต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น จากคำสอนให้กลายมาเป็นการ กระทำให้กลายมาเป็นการกำหนดรู้พิจารณากำหนดรู้วางเฉย กำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเรื่อยไปของเรา นั่นแหละเรียกว่าใช้ธรรมะเป็น เรียกว่าไม่ลืมธรรมะ ฉะนั้น การไม่ลืมธรรมะ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้จิตใจ อยู่ในโลกใบนี้ได้ อย่างอาจหาญแกล้วกล้า และมั่นคงได้ เป็นดวงใจที่ไม่สั่นคลอนไม่หวั่นไหว ต่อโลกธรรมได้ หากเราไม่ลืมธรรมะนั้น และใช้ธรรมะให้เกิดประโยชน์ ใช้ธรรมะเป็นจริงๆจากคำสอนให้กลายมาเป็นการกระทำ เจริญธรรมะปฏิบัติธรรมะ เราเจริญเป็นเท่านั้นแหละ สติธรรมปัญญาธรรมสัมปชัญญะธรรมเป็นต้น เจริญเป็นปฏิบัติเป็น อยู่ในกายในใจอยู่เสมอ ใจดวงนี้ก็พ้นทุกข์ได้ ตั้งใจกำหนดให้ดีให้มั่นคงให้ชัดเจนอยู่เสมอ รู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ชัดเจน ความชัดเจนความใส่ใจ ต้องตั้งใจกำหนดเท่านั้น เราถึงจะเป็นผู้ที่มีสติ มีสัมปชัญญะ มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวอย่างต่อเนื่องและสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ วิถีแห่งจิต ของการที่ มีความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายของตนตลอดเวลาเช่นนั้น นั่นคือวิถีจิตที่ เราต้องการมากที่สุด เพราะวิถีจิตของการที่รู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายของตนตลอดเวลาได้เช่นนั้น จะนำบุคคลธรรมดานั้น ไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคล ในชั้นพระ โสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ได้ วิถีแห่งจิต ที่มีความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายของตนตลอดเวลาเช่นนั้น จะนำไปสู่การบรรลุฌานสมาธิทุกขั้นทุกภูมิธรรมะได้ วิถีแห่งจิตที่มีความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายของตนตลอดเวลาเช่นนั้น จะนำไปสู่ปัญญาญาณ แห่งความเป็นพระอริยบุคคลทุกชั้นทุกภูมิได้ทั้งหมด จะสามารถให้บรรลุปัญญาญาณที่จะ ชำแรกทำลายกิเลสมารต่างๆ ให้ขาดสะบั้นไปจากดวงใจ ได้ เป็นอย่างน้อยก็เบาบางไปจากอุปกิเลสความเศร้าหมองต่างๆในดวงใจนั้นได้การเจริญจิตให้มีความรู้สึกเต็มเปี่ยมอยู่กับกายของตนตลอดเวลาเช่นนั้น เราสามารถทำได้ ไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตาก็ทำได้ทั้งนั้น มันไม่ขัดกันเลย แม้เราจะลืมตา เปิดเปลือกตามามองดูโลก ตั้งแต่เริ่มรู้สึกตื่นนอนยามเช้าขึ้นมา ก่อนที่เราจะ เปิดเปลือกตามองดูโลก เมื่อเราเริ่มรู้สึกตัวตื่นนอนขึ้นมาครั้งแรกนั้น เราก็จงทำความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายทันทีตลอดเวลานั่น ขณะที่ร่างกายขับเคลื่อน ก่อนที่จะเปิดเปลือกตามองดูโลก ก็จงรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายของตนตลอดเวลาเช่นนั้น จนกระทั่งลืมตา จนกระทั่งเราเปิดเปลือกตามองดูโลกมองดูสิ่งต่างๆ ก็ทำด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายนั้น ขณะเปิดเปลือกตามองดูสิ่งต่างๆยามเช้า ยามที่เราตื่นนอนขึ้นมานั้น ก็มีความรู้สึกตัว อยู่ที่กายตลอดเวลานั่น สายตาเราจะมองเห็นสิ่งใดๆก็แล้วแต่ เราก็ยังคงสามารถดำรงไว้ซึ่งสติ ความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายของตนตลอดเวลาได้ นั่นคือวิถีแห่งจิต ที่ประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะ ที่เข้าใจเจริญความรู้สึกตัว ไว้ที่ร่างกายตลอดเวลาเช่นนั้น ย่อมจะประสบกับ ความสวัสดีในทุกสถานในการทุกเมื่อได้ กับอาการเช่นนั้น ที่จิตใจของเรามีความรู้สึกตัวอยู่ที่ร่างกายอย่างต่อเนื่องกันไปได้ ตลอดเวลาที่ขับเคลื่อนเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน จิตใจของเราก็ยังคง รู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาให้ต่อเนื่องกันไปได้ เช่นนั้นแล้ว จิตใจของเราก็จะ มีความรู้สึกอย่างต่อเนื่องกันไปผลสุดท้ายจิตใจก็จะ บรรลุถึงสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิ สัมมาปัญญาได้ใจดวงนั้นก็จะเป็นไปเพื่อ เพิกถอนปล่อยวางสัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งกิเลสมารต่างๆออกไปจากดวงใจได้ ฉะนั้นการกระทำเช่นนั้นไม่เกี่ยวกับการหลับตาและลืมตา ถ้าเราหลับตาแล้วเราไร้ซึ่งสติความรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องอยู่กับร่างกายนั้น การหลับตานั้นมันก็เป็นโมฆะ เป็นโมฆะบุรุษเป็นโมฆะสตรี นั่นคือใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราหลับตาแล้วเรามีความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาได้ นั่นแหละมันไม่เป็นโมฆะใดๆเลย และขณะที่เราลืมตาในวันทั้งวัน เราก็มีความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายตลอดเวลาได้ นั่นแหละต้องใส่ใจกำหนด ภาคเพียรของเราให้ต่อเนื่องกันไปอย่างนั้น จงรู้เท่าทันวิถีแห่งจิตที่มันคิดนึกปรุงแต่ง ซัดส่ายไปทั่วโลกนั่นแหละ วิถีแห่งจิตที่มัน คิดนึกปรุงแต่ง เราก็รู้เท่าทันมันเสมอ รู้เท่าทันกำหนดรู้รู้เท่าทันมัน และรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเป็นหลักนั่น เราก็จะปล่อยวาง วิถีแห่งจิตที่มันคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนั้นได้ วิถีแห่งจิตที่คิดนึกปรุงแต่ง หรือเป็นความสุขความทุกข์เป็นความทรงจำสัญญาอารมณ์ ความคิดนึกปรุงแต่งสังขารต่างๆวิถีแห่งจิตเหล่านั้นเรียกว่าจิตแห่งขันธ์ เราต้องมีสติปัญญาเฉพาะหน้า กำหนดรู้รู้เท่าทันมันอยู่เสมอ เป็นไปเพื่อปล่อยวางมันออกไปอยู่เสมอ ให้ดวงใจนี้ ว่างเปล่าและเป็นอิสระ จากสิ่งทั้งปวงจากความคิดทั้งปวงอยู่เสมอ นี่เราต้องเข้าใจธรรม ฉะนั้นอย่าลืมธรรมะ สิ่งอื่นใดเราอาจจะลืมมันได้บ้าง ก็ตาม ก็ไม่เป็นอะไรเพราะตายแล้วเราก็เอามันไปไม่ได้ แต่อย่าลืมธรรมะก็แล้วกัน เพราะเมื่อโลกธรรมมากระทบกระทั่ง ถ้าเราเป็นคนไม่ลืมธรรมะ เราก็จะใช้ธรรมะเป็นให้เกิดประโยชน์ เราจะใช้ธรรมะให้จิตใจพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าหากว่าเรา มีโลกธรรมมากระทบกระทั่งแล้วเราเป็นคนลืมธรรมะ ใช้ธรรมะไม่เป็นเจริญธรรมะปฏิบัติธรรมะไม่เป็นเช่นนั้น มันก็เป็นที่แน่นอนว่าจิตใจนั้นจะต้องประสบกับความทุกข์ใจความทุกข์ตมความเศร้าโศกเสียใจก็ต้องเข้าครอบงำ ดวงจิตนั้น นั่นก็คือสิ่งที่มันไม่ดีทั้งนั้น ศึกษาธรรมเจริญธรรมปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำทุกๆวันของเรา ขึ้นชื่อว่าชีวิตของเรา ก็มีมงคลอยู่เป็นประจำทุกๆวัน ภาคเพียรพยายามกำหนดเจริญธรรมปฏิบัติธรรมของเรา จะหยุดเทศแล้วก็ให้ตั้งใจกำหนดภาวนาเต็มที่ไปเลย ยังมีเวลาเหลือเยอะให้ตั้งใจภาวนาของเรา